สวัสดีท่านผู้ชมที่น่าฮักทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ใจ๊เวลาก๋านทำประมาณ 5 ชั่วโมง ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกว่าก๋านทำแบบอี้ก็จะเป๋นก๋านทำกิ๋นแบบครอบครัวนะครับ บ่ได้ทำขาย ก๋านทำก็ง่ายๆ บ่ต้องเอาเลิศ เอาหรู เอาอลังก๋านเหมือนตี้เปิ้นขายกั๋น ก่อนตี้จะเข้าไปชมคลิปก็ขอฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพจกั๋นตวยนะครับ มาดูวิธีทำกั๋นเลยนะครับ พอน้ำฮ้อนก็เอาเครื่องตุ๋นใส่ลงไป และก็ปรุงรสด้วยผงพะโล้ ตามด้วยซีอิ๊วดำ และก็เติมความหวานด้วยน้ำตาลกรวด แล้วก็เอาฝาหม้อมาปิดไว้รอหื้อจ๋นน้ำเดือด เฮาถึงจะเอาขาหมูเข้าใส่ พอตุ๋นไปได้สักกำ ไฟก็เริ่มมอดแล้ว เฮาก็จะเปลี่ยนมาใจ๊ถ่าน ตี้เฮาเปลี่ยนมาใจ๊ถ่านก็เพราะว่าต๋อนแรกเฮาเอาหลัวหรือว่าฟืนบ่ดังนะครับ บ่เมี้ย ควันเต็มบ้านเต็มจอง พอตุ๋นได้ประมาณสักกึ่งชั่วโมง เฮาก็จะมาพลิกขาหมู แล้วก็เอาฝาหม้อมาปิดไว้รอหื้อจ๋นมันเปื่อย ระหว่างตี้รอก็ลืมนะครับ ลืมซื้อเห็ดหอมกับผักกำปืน เฮาก็จะออกไปซื้อ พอซื้อมาแล้วนะครับ อยากจะบอกว่ามันแปงขนาดเน่อ ห้าดอก ดอกเต้าหัวแม่มือฮู้ 25 บาท ขี่รถเข้ามาก็มาปะใส่ปี๋กับบ่าก๊วยเต๊ด หรือว่ามะละกอหน่วยบ่ลุ่มบ่หลูดขนาด อันนี้ก็จะเป๋นของข้างบ้านนะครับ และก็ผ่ออากาศหั้นนะครับ ป๊าดโต้ มันตึงแดดเพ่งๆ อะ ฮ้อนแต๊ฮ้อนว่า ต๋อนนี้เฮาก็ตุ๋นมาได้ประมาณสัก 3 ชั่วโมงแล้วนะครับ เฮาก็จะมาพลิกขาหมู ใน 3 ชั่วโมงตี้เฮาตุ๋น ถ้าน้ำมันแห้งก็เติมน้ำลงไป อันนี้ก็บ่ได้ถ่ายหื้อผ่อเน่อ รวบรัดเอา ถ้าใค่ฮู้ว่าขาหมูมันเปื่อยหรือบ่เปื่อย เฮาก็จะเอากีมเข้าหยิกผ่อ ถ้าเปื่อยแล้วก็เอาเห็ดหอม ผักคะน้า ผักคะน้าตี้ใจ๊วันนี้ก็จะเป๋นผักคะน้าฮ่องกงนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็กดนะครับ กดหื้อมันจ๋มในน้ำ กดไปกดมาก็กดบ่ค่อยลงนะครับ น้ำมันเริ่มแห้ง จริงๆ แล้วผักคะน้านี่จะต้องแยกไปทำต่างหากนะครับ สีมันจะได้เขียวๆ อย่างตี้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าเฮาทำกิ๋นภายในครอบครัว เฮาบ่ได้ทำขาย บ่จ๋ำเป๋นต้องเอาสวยเอางาม เชื่อว่ามันจะมีบางคอมเมนต์ตี้ตั๊กมานะครับ ว่าเยียะบ่าเยียะอั้น เยียะบ่าเยียะอี้ มันต้องเยียะอี้ก่ะ เนี่ย มันจะมีคนบางคนนะครับตี้ทักมา พอใส่ลงไปได้สักกำนะครับ เฮาก็จะเอาผักกำปืนหรือว่าขึ้นฉ่ายใส่ ใส่ลงไปแล้วก็กดหื้อมันจ๋มในน้ำแล้วก็รอนะครับ รอหื้อจ๋นมันสุก เฮาจะใส่ลงไปประมาณสัก 1 นาทีก็ปอนะครับ ต๋อนนี้ก็ฮู้สึกว่าอยากกิ๋นข้าวขนาดนะครับ ผ่อเต๊อะ หน้าต๋ามันตึงน่ากิ๋นแต๊ๆ สำหรับกลิ่นนี่บ่ต้องถามนะครับ มันตึงหอม หอม หอมขนาดละ หอมเครื่องพะโล้ พอสุกได้ตี้แล้วนะครับ เฮาก็จะมาเกลี่ยเอาถ่านออก เอาถ่านออกหื้อเสี้ยงๆ สังเกตผ่อหมูนะครับ เปื่อยบ่เปื่อย อย่างตี้บอกไปใจ๊เวลาในก๋านทำตึง 5 ชั่วโมงก่อนนะครับ คลิปนี้ เมนูนี้จะฮู้ซื่อๆ หรือว่าพูดง่ายๆ นะครับ ใผใค่อยากหรือว่าจะทาน ไปเซาะซื้อเอาเน่อ บ่ต้องมาเยียะ มันเมิน สำหรับน้ำจิ้มก็ง่ายๆ นะครับ เฮาก็จะเอากิ๋นกับสามรส วัตถุดิบก็จะมีหอมขาว หรือว่ากระเทียม พริกแต้ หรือว่าพริกขี้หนู ฮากผักป้อม หรือว่ารากผักชี แล้วก็ขิง ใส่ทุกอย่างลงไป แล้วก็ใส่น้ำอุ่นลงไปเหียสักหน้อย เอาหม้อหื้อมันปั่นได้ ก๋านปั่นก็แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบหยาบ บางคนก็ชอบละเอียด ปั่นเสร็จเฮาก็จะมาปรุงรส ใส่น้ำหอมดองลงไปก่อน ต๋ามด้วยผงคอแห้งก๋าถ้วยแดง ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย ต๋ามด้วยน้ำต๋าล ความหวานก็แล้วแต่ ใผชอบหวานก็ใส่นักๆ ใผบ่ชอบหวานก็ใส่น้อย แล้วก็ใส่น้ำป๋า แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาว แล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋น โกนได้สักกำมันก็จะมีฟอง เฮาก็จะช้อนฟองขว้าง น้ำจิ้มสามรสนี่มันจะต้องเผ็ด เปรี้ยว หวานนะครับ มันถึงจะสะใจ๋ โดยส่วนตั๋วแล้วบ่ชอบกิ๋นเค็มนะครับ ก็เลยบ่เน้นเค็ม พอได้รสชาติตี้ต้องก๋านแล้วก็เอาต้นหอมผักป้อม หรือว่าต้นหอมผักชีเข้าใส่ ทำน้ำจิ้มเสร็จเฮาก็จะมาหั่นขาหมู ก๋านหั่นก็แล้วแต่เลยนะครับ เยียะอย่างใดก็ได้หื้อมันเลาะออกจากกระดูก เลาะไปเลาะมาก็ได้น้อยเดียวนะครับ กระดูกตี๋นใหญ่ปะโธ่ เมนูนี้ก็ใค่อยากมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ได้น้อยก็บ่เป๋นหยัง เฮาใค่อยาก อย่างตี้บอกไปนะครับ ใผตี้ใค่อยากกิ๋นเมนูนี้ก็ไปเซาะซื้อกิ๋นตี้ร้านเอา ถึงราคามันจะแปง เฮาก็ต้องยอมเปิ้นนะครับ เพราะว่าเปิ้นใจ๊เวลาในก๋านทำเมิน แล้วอีกอย่างนะครับ เวลาตุ๋นเสร็จ เฮาก็จะเอามาเลาะ เลาะออกมาจิ๊นก็ได้น้อยเดียว กระดูกบ่เล็กบ่เล่น เมนูนี้เฮาจะฮ้องว่าขาหมูพะโล้ หรือว่าขาหมูตุ๋นดี ก็ว่าฮ้องได้ตึงสองอย่าง <laughs> สำหรับเมนูนี้ก็ใจ๊เวลาในก๋านทำเมินขนาด แต่มันก็คุ้มค่ากับความอร่อย มาครับ มากิ๋นข้าวตวยกั๋น ขาหมูพะโล้ หรือว่าขาหมูตุ๋นกิ๋นกับน้ำจิ้มสามรส สำหรับใผตี้บ่ชอบกิ๋นน้ำจิ้มสามรส ก็ทำน้ำจิ้มขาหมูกิ๋นแทน ถ้าถามความรู้สึกเป๋นจริง ระหว่างน้ำจิ้มสามรสกับน้ำจิ้มขาหมูอันไหนลำกว่ากั๋น ตอบได้เลยนะครับ น้ำจิ้มสามรสอร่อยกว่า มีใผเกยหันน้ำจิ้มสามรสใส่ขิงพ่องครับ ถ้าได้กิ๋นนี่นะ รับรองได้เลยอร่อย ติดใจ๋แน่นอน น้ำจิ้มสูตรนี้ก็สามารถเอาไปกิ๋นกับอะหยังได้หลายๆ อย่าง บ่เจื้อลองทำผ่อนะครับ คลิปนี้ค่อนข้างที่จะยาวมากๆ นะครับ ใผตี้ดูถึงท้ายคลิปก็ต้องขอขอบคุณตวยเน่อ และก็ฝากเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวย กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพจ ไว้เจอกั๋นคลิปหน้านะครับ ว่าจะมาทำอะหยังให้ท่านผู้ชมได้ดูกั๋น